ว้า สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็ เจอกันอีกแล้วครับผมอยู่ที่อู่ จักรภพการช่างครับวันนี้มาดูรถเกี่ยวตัวเองหน่อย ได้ยินข่าวไม่ดีครับเลยมาครับโอ้ ช่างน้อยโทรหา บอกว่า เสียดมครับเสียดมมาอัดฉีดช่าง 10,000 บาทครับให้รถผมเสร็จเดือนธันวาผมจะได้เกี่ยวข้าวไหมนี่เลยมาชมหน่อยครับโอ้ตายแล้วเสียดมนี่ ไม่น่าเลยครับไว้ใจไม่ได้ครับนี่ มาอัดฉีดช่างได้ไงโอ้ช่างโทรหาครับไม่ไหวครับ เลยมาดูหน่อยงานถึงไหนแล้วโอ้ จากอะไรเป็นไรครับพี่น้องเอ้ยระนุงตุงนางเลยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยสิ โอ้ รื้อหมดเลยครับ โอ้ช่าง ที่แรกว่าจะมาเปลี่ยนแต่ซี่รอบบนซี่รอบล่างนะครับไปมา ช่างตัดออกหมดเลยครับนี่ ตายเลยผมจะมีเงินจ่ายไหมนี่ เซ็นเนอร์ โอ้ไม่เหลือเลยครับรื้อหมดเลย เรียบร้อยครับ เอา ตามใจช่างครับตามสูตรของช่างนั่นแหละ ช่างทำให้ไงผมเอางั้นนะครับ นี่ผมมาที่แรกว่าจะมาเปลี่ยนเพลาตะแกรงครับเปลี่ยนพวก เนี่ยครับขาพวกนี้ใหม่ครับ แต่ตอนนี้ช่างบอกว่าเปลี่ยนหมดเลยครับผมก็เลยจัดไป ไม่รู้จะว่าไงนะ แต่มันเสียของตรงที่ว่าเสียดมมาอัดฉีดไว้10,000นี่แล้วรถผมจะเสร็จไหมนี่ ตายเลย เรียบร้อยเลยครับ การหนัก เอา เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าช่างทำถึงไหนแล้ว นี่ โอ้ ที่เด็ดเลยโอ้ถาดตะแกรง สวยมากเลยครับ ไม่กล้าใส่ลอกนี่พี่น้อง มาตรฐานครับ มาตรฐานมากเลย โอ้เป็นเลดอีกพี่น้อง นี่ ของแท้ครับมีดามอีกครับนี่ดู
กันล้น
จับสามเหลี่ยมครับจับสามเหลี่ยมแหม
ข้าวรถกันเลยนะ
กันข้าวล้นตะแกรงครับไม่ใช่กันหักนะกันข้าวล้น ช่างบอก <laughs> นี่ ดูช่างแต่ละคนครับ
ตัวนี้
ผม
อีตัวนี้
เปลี่ยนสีมาแล้วนี่
อีตัวนี้ไม่ได้ปาดนะนี่ ของเก่ามันปาดมามันจะหักเนี่ย
นี่ อ๋อดัดเอาใช่ไหม
ของเราใช้ดัดเอา
อ๋อนี่ครับสูตรป๋า ใช้ได้ไหมครับ นี่ โอ
เนี่ยของเก่าใช่ไหมนะพอปาดแล้วมันจะ
้ นู่นครับ
หักเลย
ของเก่า พังมาแล้วครับ ของใหม่อู้ดัดเอาครับนี่ ป๊าดว่ะ แค่ตะแกรงก็กินขาดแล้วพี่น้อง โอ้ ช่างเราไม่เชื่อมตัวเมียไว้บ่
ไม่
ไม่ต้องใช่ไหมปล่อยเลยถ้าเราจะโอ้อีกนานกว่าจะเปลี่ยนเนาะ 2-3 ปีนะมั้ง
ถ้ามันไม่แตกมันก็ไม่ได้เปลี่ยน
นั่นแหละ แต่อย่างนี้มันไม่แตกหรอกถ้า
ถ้าจับมันไม่แตก
อาการนี้ไม่แตกหรอก
เชื่อมอะไรแตก
ถ้าเชื่อมในเรียบร้อยเลย นี่ ช่างจัดเต็มให้เลยครับ สงสัยกลัวเสียชื่อครับแกผมบอกเปลี่ยนแค่ซีโร่บนซีโร่ล่างแกจัดทั้งคันเลยครับ โอ้ โดนอัดฉีดไว้อีกตายเลยผม โอ้
เขาบอกว่าปีหน้าใช่ไหม
เขาอัดฉีดไว้เดือนธันวาโอ้ ไอ้ช่างบ้านี่ก็รับตังค์เขาอีก10,000โอ้ตายแล้ว หมดเลย หมดแล้วชีวิต เรียบร้อยโอ้ แม่ คันนี้สวยครับโอ้ สิทธิ์เจริญ อันนี้รถลูกพี่ครับรถชัยใหญ่ครับรถลูกพี่ รอจัดครับ ช่วงล่างกระทัดรัดจังเลยอ่ะ ตุ๊ปุ๊มากเลยครับ มาดูตะแกรงเก่าหน่อย นี่ ดูดิ ตะแกรงเก่ามัน นี่ครับสาเหตุที่ผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่า นี่มันหัก มันแตกหมดแล้วครับนี่ดูรอยผมเชื่อมกลางทุ่งนานะครับดูอะลวดยังเหลือติดมาเลยครับ พอเชื่อมแบตเตอรี่เนาะนี่ มันหักมันร้าวหมดเลยเห็นไหม มันเอาไม่อยู่แล้วครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนเพราะว่า เวลาไปเสียหน้างานก็ลำบากครับ พอมันแตกมันหักแล้วนะ FC นะศูนย์มันไม่ได้นะครับแล้วการทำงานของตะแกรงมันจะเป็นลูกเบี้ยวเนาะทีนี้มันกระพือครับมันกระพือทั้งคันเลย ก็ปีนี้มีโอกาสเปลี่ยนใหม่แล้วนี่ จัดใหม่เลย แตกหมดแล้วครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ จัดเต็มครับช่างน้อยบอก งานนี้ ถ้าไม่สวยไม่ให้กลับครับ ช่างบอกงี้นะ แกเปลี่ยนให้หมดเลยครับฝาตู้ฝาหน้าฝาข้างแกทำให้ใหม่หมด ก็ท้องฟางใบพัดฟาง เปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็จัดไปครับไม่รู้จะว่าไงนะ ช่างเขาแนะนำแบบนี้เราก็ตามใจทีมงานครับ ตัวแรงของเรา ปีนี้ ไม่รู้ว่าจะมีข้าวเกี่ยวไหมแต่เราก็เช็ครถไว้แล้วนะครับนะ รถเข้าเช็คเรียบร้อย ข้าวมีเกี่ยวไม่มีเกี่ยวเราไม่รู้ครับ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับนะ แต่ส่วนปัจจุบันเราก็ต้องเตรียมรถของเราไว้ให้ดีที่สุดนะครับนะ ของผมก็ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไส้ในไม่ว่าจะเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงเพลาตะแกรงลูกเบี้ยว ซี่รอบบนซี่รอบล่างนะครับนะ ลูกตีใหม่ใบพัดฟางใหม่หนามใหม่ ท้องฟางใหม่ฝาบนฝาข้างฝาหน้าครับโอ้ฝนตกแรง เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเรา อาศัยว่าเราทำครั้งเดียวให้มันใช้ได้ไปหลายๆปีครับหรือว่าเผื่อ เราขายรถต่อไปหรือว่า ใช้งานยาวๆหรือคนซื้อต่อเรามือสองไปก็จะได้รถที่ดีครับได้รถที่ดีก็จะเป็นการ มีชื่อเสียงนะครับนะมีชื่อเสียง ในการซื้อขายรถของตัวเองนะครับนะ ก็จะ ไม่เสียเครดิตนะครับนะเดี๋ยวจะว่าซื้อรถไปไหนว่าทำดีแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมผมมาเกี่ยวแล้วมัน พังอย่างแบบนี้พังแบบนั้นตายเลย เราต้อง save ชื่อเสียงตัวเองไว้นะครับทุกวันนี้มัน ค่อนข้างที่จะลำบากครับทุกวันนี้ อาชีพเรา ต้อง ใช้อีกยาวไกลครับ เพราะฉะนั้นอย่าตัดขาตัดแขนตัวเองนะครับนะนี่ ก็ แผ่นข้างแผ่นหน้าก็จะเป็นเลสหมดเลยครับ นี่เป็นเลส4 มิลนะครับช่างจัดให้ครับนี่ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ลูกน้องตัดครับลูกพี่ยืนคุมครับ ยืนคุม เจ็บแผลครับนี่ ไปผ่าตัดมาครับ แต่ก็สู้งานครับ ดูแบบเขาครับ เนียนกิ๊บครับฝีมือ ไม่ธรรมดาจริงครับอูนี้ รถก็เยอะครับตอนนี้เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คันครับ เหลือคิวอยู่10 คันนะครับนะ ต้องเสร็จภายใน เดือนพฤศจิกายนนะครับ10 คัน ยังไม่รวมรถช่างครับรถช่างอีก3 คันยังไม่ทำนะครับรถของตัวช่างตัวเองครับก็ เอาใจช่วยครับ จัดเพราะว่า นี่ครับฝนก็ตกทุกวันครับถึงเวลาบ่าย 2บ่าย 3ก็ตกทุกวันไม่รู้เป็นอะไรครับก็ ค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนะครับนะเวลาฝนตก ว่าอูเราก็ ยังไม่ได้ ใหญ่โตมโหฬารครับแค่ ทำงานได้ก็โอเคแล้วนะครับนะ ยอมใจเลยครับนี่แกจัดให้เต็มเลยครับ ก็ส่วนราคาก็กันเองมากครับราคากันเองมาก มีแถมมีแจกด้วยนะครับ มีลดมีแลกแจกแถมกัน นี่ฝาตรงฝาตู้พวกนี้แกจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยโอ้ ก็จัดไปครับ คันนี้ถือว่าปีนี้ เต็มระบบอยู่นะครับแต่ว่าเรายัง ต้องรอชมตอนเกี่ยวนะครับต้องรอชมตอนเกี่ยว เราจัดเต็มก็จริงครับแต่ถ้าเกี่ยวไม่ผ่านก็เหมือนเดิมครับ เราต้องรอชมตอนเราเกี่ยวว่ามันจะคล่องไหม จะโอเคหรือเปล่า ก็ สำหรับ คันนี้ใครที่ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะรู้นะครับว่าเราทำอะไรมาบ้างแล้วปีนี้ทำอะไรไปบ้าง ถ้าเปรียบเทียบไปก็ คันนี้ ถือว่าสมบูรณ์มากครับ เครื่องใหม่ปั๊มใหม่ใบแท็กอะไรใหม่หมดเลยครับช่วงล่างที่200กันนี้ ถังอุ้มก็เป็นเลสทั้งหมดครับถือว่าใช้ได้ครับ รถสเปคได้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะ ถือว่าถูกใจป๋าครับคันนี้ถูกใจป๋า นี่อันนี้ก็จะเป็น คันของเราเองครับคันของผมนะครับนี่ชุดลูกตี ชุด ราวหนามตู้ครับชุดราวหนามตู้ ชุดลูกตีใหม่เพลาใหม่นะครับนะ โอ้สุดยอดจริงครับ ปีนี้ถือว่าจัดหนักครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเงินจ่ายช่างไหม ถ้าไม่มีก็เซ็นไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าไม่มีก็ขอเซ็นไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะผ่อนจ่ายกัน ไปเรื่อยๆครับ <laughs> แต่ เซ็นไม่ได้หรอก FC เกรงใจครับถึงจะเป็นอู่เพื่อนอู่ทีมงานก็ช่างครับเงินมันต้องใช้หมุนครับเรา จะไปเซ็นจะไป เครดิตอะไรกันก็มันไม่ได้หรอกครับเกรงใจครับ ก็ใจเขาใจเราครับ บางที ต่างคนต่างมีภาระต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะต้องช่วยกันครับต้องช่วยกัน เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ พูดมาเยอะแล้ว พอปากหอมคอเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปดีกว่าก็ ถือว่าสุดจัดครับคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ